กุศลกรรมบท10เป็นหนึ่งในหลักธรรมของพระพุทธศาสนา ว่าด้วยความสุจริตทางกาย ทางวาจา และทางใจ ถูกรวบรวมไว้ในพระไตรปิฎกของพระสุตตันตปิฎก อันเป็นคัมภีร์บันทึกพุทธวจนะ หรือคำสอนของพระพุทธเจ้าค่ะ ซึ่งสามารถนำมาปรับใช้ปฏิบัติในชีวิตประจำวันได้ กุศลกรรมบท10คือ หลักธรรมแห่งกรรมดีอันเป็นกุศล หรือทางแห่งกรรมที่เป็นกุศล รวมเป็นหลักปฏิบัติในชีวิตประจำวันจำนวน10ประการ อันจะนำความสุขและความเจริญมาสู่ผู้ที่ปฏิบัติค่ะ เมื่อคำว่ากุศลกรรมบท10มาอยู่ด้วยกัน จึงมีความหมายว่า หนทางสู่การกระทำกรรมดีอันเป็นกุศลจำนวน10ประการค่ะ ซึ่งเป็นหนึ่งในหลักธรรมที่เป็นพุทธวจนะ ถูกบันทึกไว้ในพระไตรปิฎกที่ชาวพุทธศาสนิกชนยึดถือปฏิบัติสืบต่อกันมา เพื่อการอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมอย่างมีความสุขค่ะ และเพื่อให้มีความเจริญในชีวิต ทำความรู้จักกุศลกรรมบท10กันนะคะ กุศลกรรมบท10สามารถแบ่งออกเป็น3หมวดหมู่ค่ะ ได้แก่ ทางกายกรรมก็คือการกระทำทางกายนะคะ วจีกรรมก็คือการกระทำทางคำพูด และมโนกรรมค่ะ เป็นการกระทำทางใจค่ะ เมื่อรวมกันแล้วมีทั้งหมด10ประการดังนี้นะคะ หัวข้อที่1ค่ะ กุศลกรรมบท10ทางกายกรรมค่ะ ก็คือไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต และไม่ลักทรัพย์ไม่ลักขโมยนะคะ หรือยึดทรัพย์สมบัติของผู้อื่นมาเป็นของตน และไม่ประพฤติผิดในกามนะคะ หัวข้อที่2ค่ะ กุศลกรรมบท10ทางวจีกรรม คือไม่พูดเท็จ ไม่พูดส่อเสียดค่ะ ไม่พูดคำหยาบคาย และไม่พูดวาจาเพ้อเจ้อค่ะ และหัวข้อสุดท้ายนะคะ กุศลกรรมบท10ทางมโนกรรมค่ะ คือไม่โลภคิดอยากได้ของผู้อื่น ไม่พยาบาทหรือปองร้ายผู้อื่น และมีความเห็นชอบตามคลองธรรมค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ จะเห็นได้ว่าหลักธรรมเหล่านี้เป็นหลักธรรมง่ายๆที่ทุกคนนะคะ สามารถปฏิบัติได้ในชีวิตประจำวันค่ะ หากใครที่สามารถปฏิบัติตามหลักกุศลกรรมบท10ก็ เชื่อว่าผู้นั้นนะคะ จะเป็นผู้ที่กระทำแต่สิ่งที่เป็นกุศลค่ะ สะสมบุญเพื่อความดีความสุขและความเจริญในชีวิตนะคะ รวมทั้งยังเป็นที่รักต่อผู้อื่นด้วยค่ะ และสามารถอยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างมีความสุขนะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ